สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Reflex Talk คลิปนี้เรามาคุยหลังเกมการแข่งขัน MotoGP กับสนามที่สองที่ Mandalika Street Circuit ในเกาะลองบอกประเทศอินโดนีเซียกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับนี่คือวันที่สุดยอดในสุดยอดของแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยทุกคนนะครับกับชัยชนะของเจ้าก้องคิงคองสมเกียรติจันทรานะครับในการแข่งขันรุ่น โมโต ทู ที่ต้องบอกได้เลยว่าสนามนี้เจ้าก้องทำได้ดีมากๆนะครับตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมการแข่งขันและรับธงตาหมากรุกไปแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับ โดยชัยชนะครั้งนี้เป็นครั้งแรกของแฟนๆสองล้อชาวไทยเลยนะครับที่จะได้ยินเพลงชาติไทยบนโพเดียมในรายการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกนะครับ นับว่าเป็นโมเมนต์ที่สุดยอดจริงๆโดยนับจากนี้ไปนะครับมันคงไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความสำเร็จสำหรับเจ้าก้องนะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าความสำเร็จในอนาคตที่รอเขาอยู่ และนี่ก็คือการประกาศให้กับทั่วโลกได้รับรู้นะครับว่าเด็กไทยมีความสามารถมากแค่ไหน ทางช่องของเราขอแสดงความยินดีกับเจ้าก้องสมเกียรติจันทราอีกครั้งหนึ่งนะครับดีใจมากๆกับความสำเร็จของเขาในครั้งนี้นะครับแล้วก็หวังว่าก้องจะทำผลงานได้สุดยอดแบบนี้ไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับ เอาละหลังจากพูดถึงเจ้าก้องกันไปแล้วนะครับกลับมาที่การแข่งขัน MotoGP สนามที่สองของฤดูกาลนี้กันครับ ต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้ดูนะครับก็ต้องรอกันไปถึงชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงเลยนะครับจากตารางเวลาการแข่งขันเดิมเพราะฝนเกิดตกลงมาอย่างหนักนะครับทำให้มีน้ำขังอยู่ในบริเวณพื้นแท็กจำนวนมาก ผู้จัดจำเป็นต้องประกาศเลื่อนการแข่งขันออกไปเพื่อเคลียร์แทร็กให้สามารถกลับมาแข่งได้ ซึ่งถ้าหากแข่งขันกันไม่ได้เนี่ยแฟนๆชาวอินโดนีเซียคงจะเซ็งมากๆแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปีด้วยนะครับที่ได้วนกลับมาจัดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกนะครับ แต่สุดท้ายก็กลับมาแข่งกันได้และเมื่อถึงเวลาแข่งเจ้าของโพลนะครับอย่างเจ้าแฟบฟาบิโอ คอตาราโลในสนามนี้เจ้าตัวดูมีสีหน้าที่กังวลไม่น้อยเลยนะครับตั้งแต่ช่วงนั่งเตรียมพร้อมในพิทแล้ว อาจจะเพราะเขาไม่ถูกโฉลกกับสนามเปียกอยู่ก่อนแล้วอีกทั้งสนามมันดาลิก้ายังเป็นสนามแข่งแห่งใหม่ที่นักแข่งทุกคนไม่เคยสัมผัสกันมาก่อนนะครับยิ่งเป็นสนามเปียกด้วยเนี่ยจะยิ่งทำให้ขับยากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นรอบ warm up lap นักแข่งแต่ละคนจะต้องประเมินสนามด้วยตัวเองอย่างละเอียดอีกทีเป็นรอบสุดท้ายนะครับก่อนจะเลือกลายที่ดีที่สุดในการขับ เริ่มเกมไฟทั้งห้าดวงดับลงนะครับฟาบิโอ ควาตาราโรชูตออกมาได้ดีมากๆแล้วก็ฉีกขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกมเลย แต่ยังมีมามืดอีกคนนั่นก็คือมิเกลโอลิเวล่าที่ไม่รู้มาจากไหนครับพุ่งขึ้นมาอยู่แถวหน้าได้สำเร็จ ในช่วงแรกนะครับฟาบิโอ ควาตาราโรก็รักษาตำแหน่งผู้นำอยู่ได้เพียงไม่กี่รอบนะฮะก่อนจะโดนทั้ง เค ที เอ็ม ดูคาติ แล้วก็ซูซูกิแซงหน้าขึ้นไป ในสนามที่มีน้ำขังแบบนี้นะครับหรือว่าฝนตกเนี่ยคนที่มีภาษีที่ดีกับการขับในสนามยางฝนก็จะมีอยู่ด้วยกันสองคนนะครับก็คือมิเกล โอริเวล่าจาก เค ที เอ็ม แล้วก็แจ็คมิลเลอร์จากดูคาตินะครับ อ้อแล้วก็มีมาร์คมาร์เกวสอีกคนครับที่ทำได้ดีในสนามเปียก เอ่อเราลืมพูดถึงมาร์คไปเลยนะครับก็ในสนามนี้มาร์คไม่ได้ลงแข่งนะครับเนื่องจากไม่ผ่านการเช็คความฟิต เพราะในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ก่อนแข่งเจ้าตัวประสบปัญหาการล้มครั้งใหญ่นะครับในช่วงวอร์มอัพ ก็ทำให้มาร์คคะแนนหายไปทันทีหนึ่งสนามนะครับน่าเสียดายมากๆสำหรับมาร์คมาร์เกวสแล้วก็แฟนๆของเด็กระเบิดนะฮะ กลับมาที่เกมการแข่งขันครับหลังจากที่ฟาบิโอ คอตาราโรโดน เค ที เอ็ม ดูคาติ ซูซูกิสวนขึ้นไปในช่วงกลางๆเกมเนี่ยมิลเลอร์นะครับสามารถขึ้นเป็นผู้นำได้อยู่ช่วงหนึ่งแต่ทนความร้อนแรงของมิเกลโอริเวล่าไม่ไหว และโอริเวล่าก็ฉีกหนีขึ้นนำแบบยาวๆจนจบเกมการแข่งขันเลยนะฮะ ส่วนแจ็คมิลเลอร์และอเล็กลินก็ค่อยๆแผ่วปลายลงไปนะครับเสียอันดับให้กับฟาบิโอ คอตาราโรในช่วงท้าย และอีกคนหนึ่งที่ขึ้นมาได้ก็คือโยฮันซาโก้ครับที่ขยับขึ้นมาแย่งอันดับตั้งแต่ช่วงกลางของการแข่งขันและมีจังหวะเบียดกับฟาบิโอด้วยนะครับในการแย่งโพเดียมอันดับที่สอง ต้องบอกว่าน่าเสียดายแทนแจ็คมิลเลอร์นะครับแล้วก็ดูคาติที่เกือบจะได้โพเดียมอยู่แล้วแต่เหมือนว่ารถน่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็เกิดปัญหาอะไรกับเจ้าตัวแน่นอนนะครับเพราะว่าความเร็วของเขาลดลงแบบน่าตกใจเลยส่วนอเล็กลินนะครับที่เหมือนว่าจะดีเนี่ยสุดท้ายเขาก็แผ่วปลาย เหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็จบเกมครับมิเกล โอลิเวล่าคว้าชัยชนะมาครองได้สำเร็จเป็นการเปิดหัวไล่ล่าชัยชนะของ เค ที เอ็ม ได้อย่างรวดเร็วเลยในฤดูกาลนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าสองนักบิดของ เค ที เอ็ม อย่างมิเกล โอลิเวล่าและแบดบินเดอร์น่าจะมีชัยชนะติดไม้ติดมือมาอีกแน่นอนนะครับในฤดูกาลนี้ ส่วนเจ้าแฟบฟาบิโอ คาตาราโลก็จบได้ในอันดับที่สองนะครับกับสภาพสนามที่เขาไม่ค่อยถนัด ถือว่าเป็นคะแนนสะสมที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าแฟบ และอันดับที่สามโยฮันซาโก้นักบิดจากทีมพาแม็ก ก็ทำผลงานไล่บี้ขึ้นมาเรื่อยๆจนแซงขึ้นมาจบอันดับสามได้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว สนามถัดไปครับจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปแข่งกันที่ประเทศอาร์เจนตินาในอีกสองสัปดาห์ถัดไปในวันที่สี่เมษายน อีกหนึ่งสนามที่ไม่ได้แข่งขันกันในปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็ได้กลับมาแข่งอีกครั้ง เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับ สำหรับเรื่องราวในการแข่งขันสนามที่สองของ MotoGP ก็มีมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเกมการแข่งขันในสนามนี้คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ หรือใครอยากจะแสดงความยินดีกับความสำเร็จของเจ้าก้องก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับช่วง Talk ของเราในวันนี้มีเพียงเท่านี้และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Pure cheer for Chantra here in Mandalika as he takes top spot. They first.